สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Deadly Land นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เปิดใน Steam หรือในเวอร์ชัน พี ซี มาลงในเวอร์ชันมือถืออีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็มีเกมที่เขาทำในเวอร์ชัน Steam มาก่อนนะ แล้วก็สักระยะหนึ่งเขาก็มาทำในเวอร์ชันมือถือนะครับ เมื่อก่อนนี่แบบต้องขอร้องอ้อนวอนนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขอร้องอ้อนวอนผู้พัฒนามากนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะทยอยลงหรือ port ลงมือถือแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะตัวเกมอ่า Deadly Land เกมนี้ยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับ บางเมนูเขาก็ยังไม่ได้เปิดให้แบบเราใช้งานเช่นเมนู shop หน้าจอที่ทุกท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ Setting ตัววิดีโอที่เป็นการปรับพวกกราฟิกก็ยังไม่ได้แบบใส่เข้ามานะครับ ก็เพราะฉะนั้นมือถือบางรุ่นก็ยังไม่รองรับนะครับ แล้วอย่างมันคือใครเล่นแล้วพบบั๊กก็แน่นอนนะครับ ตัวเกมมันยังเป็นเวอร์ชันที่อยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในเกมนะ คือเกมนี้จะเป็นแนวแบบ เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆครับ เป็นยังไงล่ะ คอนเซปต์แบบเอาชีวิตรอดคอยเปิดพื้นที่ต่างๆนะครับ กราฟิกเป็นแบบ polygon นะ มาในมุมมอง เอฟ พี เอส นะครับ ก็คือ ตัวเกมสามารถออกไปข้างนอกได้นะครับ แต่ว่าเราต้องคอยเก็บเงินนะครับ ในการปลดล็อก ด่านออกไปข้างนอกนะครับ คือเดี๋ยว map กว้างๆแต่เราต้องใช้เงินซื้อนะ ในช่วงแรกก็ พยายาม kill ซอมบี้เยอะๆนะครับ ประมาณนี้ก่อน ก็เราต้องอยู่ในเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อนะครับ คือช่วงแรกมันบุกมาแค่ทางเดียวนะครับ ก็คือทางนี้ เนาะ ก็คือเล่นเป็น wave เป็น wave ไปซื้อปืน อัปเกรดปืน เปิดพื้นที่นะครับ ใครเคยเล่นอ่า Call of Duty ที่เป็นโหมดซอมบี้อะครับ ลักษณะนั้นเลยใน พี ซี ตอนนี้มีโหมด multiplayer แล้วด้วยนะครับ ในเวอร์ชันมือถือเขาเพิ่งลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอนะ พี ซี ก็ยังเป็น beta อยู่เลย อืม พัฒนาสองตัวเลยนะ ยังโหดอะ ผมชอบอันนี้นะ เวลาสมมุติว่าอ่าซอมบี้มาแล้วมีดแทงนี่แบบ โอ้โห สุดๆ นี่ครับ นี่ เฮ้ย มาทางไหนวะ หัวหลุดเลย เขาเข้ามาทางไหน เนี่ย มือถือผมยังมีอาการหน่วงเลยนะครับ Snapdragon แปดสี่ห้า นะ <laughs> เออ ต้องดูดีๆนะ บางทีแบบมาหลายๆทางนะครับ หันซ้ายหันขวาแป๊บเดียวก็มาละ มันเล่นเป็น wave อะครับ wave หนึ่ง wave สอง wave สาม แต่ว่ามันจะเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอพอเข้าใจไหม คือแบบไม่มีวันหยุดนะ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ออกไปข้างนอก อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บเงินแล้วเดี๋ยวผมจะปลดล็อกแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน โอเค เนี่ยครับ มีซื้อปงซื้อปืนเพิ่มเติมด้วยนะครับ เนี่ยเห็นปะ นะ นี่ เฮ้ยกราฟิกคือดูดีนะครับ คือดู คือดูดีเลยอ่ะ เออ แต่ไม่ดูจะดีกว่า ไม่ใช่ละ กราฟิกดูดีนะครับ ผมชอบกราฟิกสไตล์นี้อยู่ด้วยหลังๆนะครับ เมื่อก่อนแบบเฉยๆนะ หลังๆรู้สึก เฮ้ยชอบนะ เกมแนวซอมบี้ที่แบบเขาออกแบบกราฟิกมาแบบนี้ เออ ไม่รู้เหมือนกันทำไมชอบนะครับ แต่มันดูดีอ่ะ <laughs> อย่าลืมซื้อลูกกระสุนปืนนะครับ มีขายตรงนี้นะ เออ โอเค เดี๋ยวรอปลดล็อก พันห้าร้อย ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอก อันนี้ก็สามารถซื้อปืนได้อีกนะครับ คือปืนเราก็สามารถอัปเกรด คือใครเล่น Call of Duty อ่ะ มัน มันแบบนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะซื้อเงิน เอ้ย ไม่ใช่ เราจะใช้เงินซื้อด่านเพื่อออกไปข้างนอก ยิงโคตรเปลืองเลย มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว ฉับ ฉับดิ โอเค หัวหลุด <laughs> ชอบตอนที่แบบจังหวะหัวหลุดมากเลย โอเค โหย เข้ามาแบบกระจุยกระจายเลย โอเคครับ ให้พักบ้างดิ โอเคครับ อ๋อ มันเข้ามาทางนี้ด้วยเหรอ มันมีอาการหน่วงอ่ะ มีอาการหน่วง หน่วง หน่วง อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ ปืน แล้วผมไปเปลี่ยนปืนทำพระแสงอะไรเนี่ย เอาแล้ว ผมไปซื้อปืนใหม่แล้วนะครับ ผิดพลาดที่ทางเทคนิคนะครับ โอ้โห ยิงโคตรมันเลย แต่ว่ากลมันกว่าเลย โอ้ย เข้ามาแบบ โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม เอาระเบิดไปกินดิ โอ้โห คือเยอะไปอ่ะ เยอะไปอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราตายอ่ะ มันจะเล่นต่อได้เลยหรือเปล่านะครับ อืม อันนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองปลดล็อกด่านก่อนนะครับ กลัวตายแล้วต้องเล่นใหม่อ่ะ ถ้าแบบยังมีงงมีเงินหรืออะไรแบบนี้ให้เราเล่นนะครับ ก็ยังโอเคนะ ปืนที่เราซื้อยังอยู่อะไรแบบนี้นะ เออ แต่ถ้าเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งนะ นี่ก็โหดมากเลยนะครับ ก็คือประมาณว่าคุณต้องเอาชีวิตรอดไปให้นานที่สุดนะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ จะปลดล็อกอะไรยังไงนะครับ ลูกกระสุนหมด โอเค เดี๋ยวหาลูกกระสุนกัน อ่าเนี่ยซื้อของได้นะครับพยาบงพยาบาลอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดทางก่อนแล้วกัน นี่ครับเนี่ยทีนี้เราก็ออกมาข้างนอกได้แล้วนะครับ อ่ะคือแมปมันจะเป็นแบบ Open World เลยนะ เนี่ยเวลาเราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับเห็นปะ อ่ะสามารถวิ่งไปไหนมาไหนก็ได้นะครับทีนี้แบบ ชิลๆเลยนะ เห็นบอเห็นบอ นี่ครับมีของขายข้างนอกด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว ของเต็มไปหมดเลย มีถังน้ำมันด้วยไม่รู้ยิงแล้วระเบิดป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคหายไปเฉยๆเลย เนี่ยพอมาอยู่ข้างนอกแบบเรามีที่วิ่งหนีซอมบี้เยอะเลยแต่ว่าซอมบี้แม่งชอบวิ่งเข้ามาหาเรานะ แบบ เวลามันใกล้จะถึงอ่ะมันเหมือนมันมี speed นะ speed ต้นมาจากไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยจริงๆถ้าเขาทำมาให้มันเป็นเอ่อ open world ตั้งแต่แรกเลยก็ดีนะครับ เนี่ยตอนนี้แมปก็กว้างขึ้นแล้วนะครับ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันคือเกมมันยังไม่เสร็จนะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับเกมมันยังไม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อเปิดได้อีกอีกเยอะเลย เดี๋ยวเหลือแต่ปืนกากๆอะตอนเนี้ย โอเค ยังไม่มีเอฟเฟกต์ถังน้ำมันระเบิดเลยอะคิดดูแล้วกัน จะเป็นไปไม่ได้นะที่มือถือผมจะไม่รองรับนะครับเข้ามาดิ โอเคโอ้โหล้มเป็นเบือเลย มีปืนขายอยู่ข้างนอกนะครับสถานที่ต่างๆก็สามารถเปิดได้นะครับไอ้พวกอ่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวล่อซอมบี้มาก่อน โอเค ล่อมาที่ถังน้ำมันนะครับ ตอนนี้ลูกกระสุนปืนหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งก่อนนะครับ วิ่งมาซื้อปืนก่อน โอเค เข้ามาเด โอ้โห <laughs> สบายครับสบายพวกมินิมาร์ทอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราซื้อได้นะครับแล้วเราก็เข้าไปข้างใน นะประตูลงประตูรั้วที่มันมีให้ซื้อครับมันจะมีรูปรถเข็นอยู่แบบนี้เราก็สามารถเปิดได้นะครับ พันห้าร้อยนะเดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บได้แล้วเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะข้างนอกมีอะไรอีกนะครับ ก็ยิงอีกไม่กี่ตัวนะครับน่าจะได้ละอีกสัก สองสาม ตัว ถังน้ำมันก็เกิดเรื่อยๆนะเอาไว้เป็นจุดฟาร์มอย่างดีเลย เอาโดนตัวเองตายนะครับ ถ้าอยากจะเล่นต่อนะครับกด continue โอเคเมื่อสมมุติว่าเราแบบเลือดหมดหรือเราเอ่อเราตายนะครับมันสามารถ กดซื้อ first aid ได้นะครับในการดูโฆษณาหนึ่งครั้งนะเดี๋ยวเราปลดล็อกตรงนี้ก่อนฟึบนี่ครับ อ่าอาณาจักรเราก็แบบดูดิ เฮ้ยแบบมันกว้างมากเลยนะแต่ยังลงป่าไม่ได้นะครับยังลงไปไม่ได้ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อยิงเลย ซอมบี้มา ซอมบี้ยายแก่ครับ ขอฟันหัวหน่อยดิ โอเค โอ้โห เข้ามาลุม มาลุมมาต้มจังเลย เอาระเบิดไปกินดิ เฮ้ย เยอะไปไหนเนี่ย โดนระเบิดตัวเองไหมเนี่ย โอ้โห เลือดลดครับ นะโอเคครับผม เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ตัวเกมเขาก็จะบอกนะว่า game over นะครับ เพราะฉะนั้นก็รักษาชีวิตดีๆนะครับ อัปเกรดของนู่นนี่นั่นให้พร้อมนะครับ ซื้อปืนให้พร้อม ซื้อพยาบาลให้พร้อมนะ ไม่งั้นก็ เวลามันจบแล้วครับ มันน่าจะต้องเริ่มเล่นใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พร้อมๆกันเลย นี่ครับ มันต้องเริ่มใหม่หมดเลย เห็นไหม เว็บที่เราเล่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อพยาบาลซื้อพวกเหมือนมี perk อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ยซื้อปงซื้อปืน อัปเกรดสถานที่ด้านนอก เนี่ยออกไปไม่ได้เลยนะครับ คือถ้ามันจบแล้วครับ เราก็ต้องเข้ามาเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นก็เราคอนเซปต์เกมจริงๆก็คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็สะสมคะแนนมาวัดกัน สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ